เล่มไปไงนี่ไงนีออน
เออไม่ขายฮะ
เฮ้ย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 เอารถไปไหน
เอารถเล่มทำไมเราจะเอาไม่ได้ อยู่ไหนวะเนี่ยคน
พี่ทูพี่เลมพี่เลมพี่ทูเขาจะคุยอะไรกับพี่เลม
ว่าไงทูว่าไง
แค่แค่หวัดดีครับ
สวัสดีทูสวัสดี
แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
เป็นใครเนี่ย
พี่เลมงั้นเจอกันที่บ้านนะเดี๋ยวกระถินไปนอนบ้านนะ
เล่มก็อยากนอน
เออนอนอยู่รอแป๊บนึง
นี่ไงพี่กระถินเรานอนนี่เลยก็ได้เอาให้คุ้มเนี่ย
เออ
ของใครเขาไปใช้
มันได้สักสามที
ยังค่ะยังยังไหวอยู่
งั้นเนมขอนอนก่อน
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
นี่ให้พี่กระถินคุยกับจุกเราไปก่อน
ไม่
ออกมาสักที
ไม่อยากเออ
ตามมันที่อะไรกูเก็บมันไปเยอะแล้วมึงอ่ะมึงอ่ะอยู่ไหนมึงอ่ะอยู่ไหน
แก๊ปเป็นไรแก๊ป
รับบทคนน้อยใจ
น้อยใจ
เสียงไอ้ต้าความรักเลยอะครับ คุณไปเอา คุณไปเอาข่าวนี้ไหนมาครับเนี่ย
คือเราต้องถามแก๊งเล็กๆที่เขาไม่ได้เข้าประชุมเว้ยแก๊งที่เราต้องคุยอะ
คุณเชื่อข่าวลือหรือไงครับ
ซีอย่างเงี้ยเออเอซียังไม่ได้คุย
เสร็จแล้วเลยแม่ต่อเลยอาบน้ำก่อนนะอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวค่อยนอนนะ
เหมือนณเดชน์จะเป็นข่าวลือได้แบบง่ายๆอ่ะแต่จริง
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน อาบน้ำเลย
ผมเหมือนอารมณ์แบบดาราช่องเจ็ดอ่ะ
ด้วยจุกคุยกับพี่กระถิน
ถ้าทำคุณโมอา เสียใจกระถินก็คงจะเสียใจด้วยอะค่ะคือ
แล้วลูกอะไรจุกไม่บอกเขาไปอ่ะมีลูกแล้วไม่ใช่หรอ
จริงลูกตั้งสองคน
เนี่ย
ไอ้ถั่วงอกไอ้กล้วยอ่ะ
พี่เลมมาทีนึงอะกระถินรับสารมาแบบเนี้ย
มึงมึงประกาศเรียกไอ้กล้วยมาดิ ไอ้กล้วยอ่ะลูกมึงอ่ะ
ไม่มีไม่มีครับข่าวลือพี่
ขอบคุณเดี๋ยวขออ่านของขวัญย้อนหลังก่อนนะคะไม่ได้อ่านเลยขอบคุณภูมินะครับน้องแมวห้า
อันนี้ก็น้องกล้วยงอมเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอากล้วยงอม
ครับแล้วก็
ไอ้กล้วยอ่ะลูกจริงๆอ่ะอยู่ไหน
แล้วก็น้องแมว
เข้ากันซะงั้นอย่างกับดารา
แล้วก็น้องแมวคอมโบห้าขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอฟอลเลิฟทิเก็ตสองนะคะ แล้วก็น้องเนทเอลคี
ชีวิตผมจะเอาเอาอะไรไม่รอดเลยผมจะไปมีลูกได้ไงครับว่ามีลูก
ดอกกุหลาบสิบขอบคุณนะคะแล้วก็น้องแมวขอบคุณค่ะ
ไม่กล้าทำอย่างนั้นแล้ว
ใช่เหรอคะ
เขามโนไปเองครับเขาอยากคือเขากำลังหมายปองร้ายผม
คุณกำลังว่าคุณโบอามโนใช่ไหมคะ
เขาคือนางอสรพิษงูร้าย
ขอบคุณ
ที่เขาจะทำให้ผมตายพร้อมพ่อเขาเพราะว่าตอนนั้น
ครับรถเลน
แก๊งผมเป็นคนฆ่าพ่อเขาแล้วเขาตายไปด้วย
ครับ ยี่สิบคอมโบแล้วก็ซุปเปอร์นัทเลิฟทิเก็ตเก้าสิบเก้าแล้วก็เก้าคอมโบสี่ขอบคุณนะคะ
กูบอกแน่
คุณโบอาไหมคะ
เลิฟทิเก็ตสิบคอมโบ
กูบอกแน่
เลิฟทิเก็ตสิบคอมโบ
ทุกคำพูด
เขาน่ารัก
เลิฟทิเก็ตสิบคอมโบครับ
ทุกคำพูดกูบอกเลยว่าทุก
เขาน่ารักเขาน่ารักกันจริงแต่เขาไม่น่ารักเท่าคุณไง
คำพูด
อย่าพูดแบบนั้นค่ะเดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิด
เดี๋ยวคุณโบอาเข้าใจผิด
ใช่เดี๋ยวใช่เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกระถินน่ะ
คสชนะมาแล้ว
เขาก็เป็นเพื่อนผมเหมือนกัน
น้ำมาแล้วก็ดีแล้วครับ
แต่คุณไม่ใช่เพื่อนไงคุณมากกว่าเพื่อน
สถานที่ยังไม่พร้อม
จุกอย่าพูดแบบนี้ทั่วๆไปเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิดอ่ะ
แบ็คทีคอมโบสองครับ กิจกรรมใหม่อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้จู มึงจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดทำไม สรุปมึงจะเลือกใคร
จริง ๆ อยากเก็บไว้ทั้งสอง
จะมี เล็กๆน้อยๆไม่ได้นะเว้ยมึงจะเป็น
แต่ถ้า
คนแบบเสเพได้วะ
แต่ถ้าเธอฮู้แล้วอ่ะ เธอซีเลิกอยู่บออ่ะบออ่ะแล้วเฮิกบอได้อ่ะก็คนมารักหมดใจไปแล้วอ่ะ
สภาพพี่ก็ถึง stream ค่ายฟ้าครับ
หลังพาลูกของจุกมาให้กระถิน
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีไม่มีคุณอู้คุณเนี่ย แล้วพอคุณก็ไปฟังคุณฟังหูไฟหูดิคุณนี่คุณฟังแล้วคุณก็มาเล่าอย่างเงี้ย
บอสสวัสดีครับ
มันก็กลายเป็นข่าวลือแบบทั่วเมืองเลยเห็นไหม
สวัสดี
เบอร์น่าจะมืออ๋ออ๋อ
ไม่สวัสดีครับ
แต่ว่า
แป๊บ
ไม่เห็นต้องอายเลย
อะไรไอ้น้องผมอะไรของเองแล้วเนี่ย
นะคะมีครอบครัวแล้วอ่ะมันก็น่ารักดี
บอกชื่อเต็มไป
แล้ววัน
ไมเคิล
ไมเคิลสโกฟิล
ไมเคิลไต้หวัน
แล้ววาเลนไทน์นี่
โอ้โห
ไปอยู่ไหนมาครับเนี่ย
ผมรับรับแหกคุก
หลุดออกมาจากเบรกกิ้งแบดแล้วไง
ค่ะ
วาเลนไทน์ผมไม่เจอคุณแล้วคุณเรียกอะไรอ่ะปีก่อนก็ให้ของขวัญไปแล้วปีนี้ก็มีของขวัญให้อีกครับ
ใช่เหรอคะทำแบบนี้มันจะดีเหรอคะ
ที่ผมแต่งตัวเงี้ยมันมีคนมันมีคนบอกว่าผมเป็นไอ้โหน่งอ่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดแปดค่ะ
บอกผมถ่ายรูปลงทวิตมันบอก
นี่นะครับ ของแรงของผม เก็บมาตั้งแรมนาน
ขโมยใครมาหรือเปล่า
ไม่ครับอันนี้ของผมครับ
คะ
สุขสันต์ happy เป็นวาเลนไทน์ครับ อันนี้ให้ของครับ
พี่โหน่งเฉย
เก็บไว้ดีๆนะครับ อย่าไปให้ใครนะครับ
ขอบคุณค่ะเออ
อันนั้นน่าจะดีกว่าปานิโมที่ผมให้คุณไปแต่ก่อนนะ
จุกให้จริงๆเหรอ จุกไปเอาของใครมาหรือเปล่าอ่ะ
ของผมเองของผมเองอันเนี้ย ผมไปซื้อไปแลกมารอบก่อน ผมเติมไอ้นี่เติมวาชายังไงรอบก่อนอะแต่ว่าอย่าไปให้ใครนะครับเก็บไว้นะ
พูดจริงจากใจหรือเปล่าว่ามันเป็นของจุกอ่ะ
ใช่ครับ ของผมเองครับ
วิขอบคุณค่ะ
ถ้าถ้ามีใครมาถามว่าของใครคุณก็บอกว่าของคนของคนของใจอะไม่ต้องบอกชื่อหรอกจริง
ไม่ได้ค่ะต้องบอกว่าของจุกค่ะ
เอา ให้มา
เพราะว่าจุกมีเจ้าของแล้วอะดี
ไม่ได้ๆไม่มี
อันนี้กระถินจะถือว่ามันเป็นของขวัญ
ก็นี่ไงเจ้าของ
วันวาเลนไทน์จาก
ก็เนี่ย
เพื่อนที่น่ารักของกระถินแล้วกันเนาะ
ก็นี่ครับ เจ้าของอะเจ้าของที่ผมให้ไปอะเจ้าของผมไปแหละแล้วก็อยู่กับเจ้าของอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่เจ้าของแฟชั่นนะเจ้าของของผมอีกทีหนึ่ง
จุกอย่าพูดแบบนั้นค่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิด
ผมไปทำธุระก่อนนะครับสุขสันต์วันวา
ขอบคุณนะคะ
happy วันวาเลนไทน์ครับพี่สมปาเราไปล่ามันดีกว่า
โอ้ผ่านมาตั้งนาน เดี๋ยวกูยังไม่ได้นี่เลย
ทำอะไรเบ้
นอนก่อน
นอนที่ไหน นอนบ้านดิ
ไม่เดี๋ยวจะต้องไปประชุมอีก
ประชุมอะไรอีกอะ
ประชุมสภานี่ไง
เจ็ดบาทเหรอ
เจ็ดบาท
ไปเลยไปเลยไปเลยรอพี่ละ
เร็วมาเนตเร็วมาเนตไม่ให้นอนเต็มนอนครึ่งเดียวพอเดี๋ยวค่อยกลับไปนอนต่อที่บ้าน
แล้วไม่บอกตั้งนาน
โอ้โห เอาคุ้มเลย
พี่กระถินยังไม่ได้นอนกับอาบน้ำ
ไม่ขอนอนแป๊บเดียวขอนอนแป๊บเดียวขอนอนแป๊บเดียว
โอเคโอเค
อันนี้ประชุมเรื่องอะไรเหรอครับบอส
ประชุมไอเนี่ยโต๊ะกลมอ่ะ แต่ว่าเขาเอาแค่ตัวแทนไป
โอ้
ไอที่วันนั้นแหละในโกดังนั่นแหละ
อ๋อครับ
เรื่องแนวทางแก๊งนี่แหละ
มาแหละ
พี่เลมพี่เลมจะนอนไหมคะหรือให้กระถินนอน
เริ่มนอนแล้วพี่กระถินรอนอนต่อเลย
ได้ค่ะ
แต่เหมือนคอสชเขานอนหรืออาบน้ำอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่นอนนอนอาบน้ำไปแล้วแป๊บเดียว
อ้าวมีคนกำลังใช้อ่ะ
มันมา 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 เร็ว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 
พี่กระถินนอนเลย
มีใครมีเหล็ก มีใครมีเหล็กไหมครับ
ทวิตเหรอ
อุ้ยอุ้ยตีแล้วตีแล้ว
ปุ้มเลย ปุ้มเลยทำงานดำเย่
พี่พี่เสาร์อาทิตย์ครับ พี่พี่ครับ เอาของก่อนไหมพี่
ไม่ไม่ไม่
อ่าไม่ครับ ไม่มีตังค์ครับขอโทษนะ
เราจัง
พี่จนมากเลยอ่ะ
โบ
ใช่ครับ
ตีกันเดือดเนาะไม้บวกหนึ่ง
นัดได้เพชรเพิ่ม
ค้อนด้วย
คอน
แล้วจะได้ที่หนึ่งไหมอ่ะแล้วอยากได้ที่หนึ่งจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
เชดผู้เล่นพรสวรรค์เอาเรื่อง
แต่นี่มันรอบรองชนะเลิศใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรอบชิงอีกอ่ะ
ใช่
ว่าจุกตีหัว
นี่ไง
เอาหมด
เฮ้ย
พี่สมเก็บหมด
ใครวะไอ้จุกเก็บหมดเหรอ
พี่สมเก็บหมด
พี่สมครับผู้เล่นพรสวรรค์ครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ไม่ได้เห็นเลยเมื่อกี้
อีโมรัวๆเลยอ่ะ
อีโมแบบสองอ่ะอีโมสองตัวติดอ่ะ
โอ้โหเสียดาย
ไอ้
จุกยังตีบ้าหือเลย
แต่จุกเล่นไม้โคตรตึงนะบอกกัน
โอ้ยอย่าไปเจอเลยพี่น่ากลัว
เอ้า อีกหัวไปดิ
เขาไม่รู้เขาเขาไม่เห็นจริงเหรอล่ะ
เอาเขาไม่เห็นเอาแก๊งตัวเองโดนปล้นอยู่อะ
อะไรวะ
เดินเข้าไปเฉยเลย
ฉลามแทงดีฟรีได้นะ
เอาแต่เลียนี่
สรุปประชุมทุกแก๊งในเมือง
สามทุ่มเหรอครับบอส
อ้อเก่งเกินว่ะ
ที่พี่พี่พูดเรื่องพรสวรรค์เกินอีโม
ข้อ
เฉิดเกินไปหรือเปล่า
รัว
ป่ะกระเป๋าอะไร
สรุป
กระเป๋ากระเป๋า
น้าบอกว่า
กระเป๋า
ไม่อะไรหนึ่งสี่แปดเก้า
พี่เฉิดเกินไปหรือเปล่า
น้าบอกว่าสรุปประชุมทุกแก๊งในเมือง
อุ้มเลยปะล่ะอุ้มเลยปะล่ะไหวปะล่ะเอาเลยปะล่ะพี่กับผม
เดี๋ยวไปประชุมก่อน
พี่กับผมเลยปะ
ไม่ไม่นะบอกหลังรีประชุมทุกแก๊งในเมืองทุกแก๊งนะ
นี่กี่โมงวะ
ทุกแก๊ง
ไปบอกหมอดิเอาให้กลับไปตรงนู้น
ทุกคนหรือเปล่าบอส
ทุกแก๊งก็คือไม่ใช่เจ็ดแก๊งถูกปะ
ใช่แล้วเมย์ประกาศเลยเอาให้ดูยิ่งใหญ่หน่อย ชื่อเชื่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เล็มเล็มเองนะคะ
เอ้าให้ตั้งว่าอะไรอ่ะ
เล็มเล็มเสาร์อาทิตย์สุดใหญ่ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดในโลกมาได้หมดเจอหมด
ก็แย่ ฮัลโหลค่ะ
นี่ใช่เบอร์คนเล็มๆหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
มาถามเรื่องประชุมสรุปมีประชุมไหมครับ
อันนี้ใครนะคะ
อันนี้คุณแผนครับ
เออมีค่ะ แต่ว่าแต่ว่าคุณน่าจะไม่ได้มาประชุมมั้งคะ เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปคุยด้วยแล้วก็ไม่อยากคุยด้วยก็เลยแจ้งเขาไปหมดแล้วค่ะว่า แอล เค ไม่เข้าร่วมอ่ะ แกงแกงแกง
เข้าไปคุยด้วยแล้วไม่อยากคุยด้วย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้พอดีว่าที่ที่คอกวัวค่ะ เดินเข้าไปคุยกับลักกี้แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนไม่อยากสนใจไม่อยากเข้าร่วมมาเลยเลยอะค่ะ ก็เลยแบบตัดออกไปแล้วค่ะ
พอดีผมขับรถมาดูแล้วไม่เห็นมีใครอยู่ ผมก็เลย
เมื่อกี้ตรงคอกตรงคอกวัวมีมีคนเต็มเลยอะค่ะ
ไปขอเบอร์มาแล้วก็
หมายถึงว่า แอล เค อยู่เต็มเลยอะค่ะ แต่แบบไม่ไม่สนใจกันเลยอะค่ะ
อืม
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าก็เลยต้องตัดออกไปแล้วอะค่ะ เขาเขาประชุมกันเสร็จหมดแล้วอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมบอกบอสให้ครับ
โอเคค่ะ
บอสไม่อยู่
บอสไม่อยู่คิดถึงบอสจังเลยหรือเปล่าคะ เหมือนใน TikTok ไงคะหมามีไม่อยู่หมามีไม่อยู่คิดถึงหมามีจังเลย
มีเอฟเฟกต์ด้วย
อ๋อนี่คุณเป็นตัวแทนเหรอคะเนี่ย
ก็เห็นว่าบอสไม่อยู่ครับ ก็เลยโทรถามมาก่อนเผื่อมีเรื่องอะไรที่มันแบบไอ้นี่
เดี๋ยวถ้าหลังรีแล้วแล้วแล้วเขาหายงอนแล้วเดี๋ยวอาจจะติดต่อกลับนะคะ หมายถึงหมายถึงคนที่ไปสัมภาษณ์หายงอนแล้วอะค่ะ คนสัมภาษณ์ก็เล็มเองแหละค่ะ ใช่
แล้วคุณไปสัมภาษณ์ใครครับอาจน้องอาจจะไม่รู้รื่องหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะแต่ใส่กางเกงสีน้ำเงินนะคะ รู้เรื่องค่ะ คน แอล เค อยู่ตรงนั้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ
เห็นว่าดูไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยกระตือรือร้นอะไรเลยอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่งรู้มาว่าคุณไปซื้อเรื่องกันมาด้วยเมื่อวานก็เลยน่าจะตัดออกจากการประชุมแล้วค่ะ น่าจะรอรับลงโทษเลยค่ะบทลงโทษ เห็นว่าแบบ
ไงไงค่อยคุยกับบอสก็ได้ครับ
ให้จะให้คุยกับคุณชานมเองเหรอคะ
ชัก
น่าจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
นมครับ ชักนมครับ
โอเคค่ะจะอะไรก็นั่นแหละ คนอะไรชื่อชักนมมันชื่อแปลกๆนะคะ
อะไรชื่อเล็มๆครับ
เอาเอาเอาคุณหาเรื่องเหรอ
เปล่าเปล่าผมทำกลับเฉยๆครับ
โอเคค่ะ ยังไงหลังรีเดี๋ยวติดต่อกลับนะคะ อันนี้ขุนแผนใช่ไหมคะ
นะครับ
ขุนแผนที่ที่เจ้าชู้ใช่ไหม ขุนแผนคือคนเจ้าชู้ป่ะคะพอดีไม่ได้เรียนวรรณวรรณคดีไทย เท่าไหร่
แล้วคือแล้วคือชื่อคุณแหวนทำไมต้องเจ้าชู้ด้วยครับ
เอาไม่รู้ไม่รู้ไงไม่ไม่บอกแล้วไงว่าไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องวรรณคดีไทยเท่าไหร่ก็เลยไม่แน่ใจค่ะ
เกี่ยวเลยครับ
อ๋ออันนั้นขุนช้างขอโทษค่ะโอ้ยมองคุณผิดไปขอโทษนะคะ มองโหวเลยเนี่ยโอ้ยขอโทษค่ะ
ปวดหัว
โอเคค่ะ ยังไงหลังรีเดี๋ยวติดต่อกลับนะคะ
แต่แล้วแล้วคำถามที่บอสผมถามเมื่อวานนี่คือตอบได้หรือยังครับ ที่ผมยืนอยู่ด้วย
คำถาม คำถามอะไรคะ
สงสัยจะลืมงั้นเดี๋ยวรอเขาถามใหม่แล้วกันครับ
ก็แย่แล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อยู่ไหนแล้วอะ
เดี๋ยวคอสชมา
โรงพยาบาลแล้วไปโรงพยาบาลแล้ว
มี่หลังรีส่งตัวแทนมาประชุมด้วยนะ
ได้ครับพี่ได้ได้
ประชุมประชุมทุกแก๊งแล้วเปลี่ยนใหม่
อ่าฮะอ่าฮะโอเค
ฮัลโหลค่ะ
คุณ ยังคุยไม่รู้เรื่องเลยคุณรีบวางไปไหน
เอาเอาว่าไงคะว่าไงคะ
ยังคุยไม่รู้เรื่องเลยคุณรีบวางไปไหนครับเนี่ยคนใจร้อนเหรอครับเนี่ย
พอพอดีว่าตอนที่จะเข้าไปคุยพวกคุณก็ดูไม่เห็นอยากคุยด้วยเลยอะค่ะ
กินน้องผมอาจจะไม่รู้เรื่องแล้วอะมันจะมีคนมึนๆอยู่อะเอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องที่ผมถามก่อน
เรื่องอะไรคะ
ก็ที่ผมถามว่าที่บอสผมถามไปอะสรุปคุณให้คำตอบบอสผมไปยังผมเห็นคุณขับรถหนีอะไม่รู้
ถามถามถามเรื่องไหนคะ
ก็ที่เขาถามว่าเขาจีบคุณได้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าเขาถามว่าถ้าถ้าคุณถ้าเขาถ้าเขาจีบคุณจะเป็นอะไรหรือเปล่า
จำเป็นต้องตอบด้วยเหรอคะ เพราะว่าเขาก็ดูไม่ได้จริงจังนะคะ เขาก็บอกนะว่าเขาล้อเล่นอะ
เขาอาจจะเขินหรือเปล่า คนเราก็เขินเป็นนะคุณ
ไม่น่าหรอกค่ะ
บางทีคนเรามันก็เขินอะมันก็อาจจะเก็บอาการอ่ะ คุณไม่เคยเขินใครสักคนหรอกครับ แบบว่าเขินแล้วก็แบบพูดไม่ออกอะไรเงี้ยแต่จริงๆใจเต้นเต่างอยอยู่อะไรเงี้ย
ใจเต้นเต่างอยคือยังไงคะ คือหมายถึงว่ามันมีเพลงดังขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไอ้สมมติแบบฟอร์มตึงแต่แบบใจจริงๆเต้นนี่แบบดีใจจนแบบอืม
พอดีเรมไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะ เรมไม่ค่อยหวั่นไหวอะไรกับใครง่ายๆอะค่ะ
โอเคครับ ครับ
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าบอสคุณเป็นคนที่ล้อเล่นไปทั่วก็จริง
มันรบกวนแล้วครับ
ๆ เรมก็ไม่ควรจะให้ค่ากับคำถามแบบนั้นด้วยอะค่ะ
อ๋อ ครับโอเคครับ
ครับผม
ขอโทษแล้วกันครับที่ถามขอโทษทีนะ
ไม่เป็นไรครับโอ้พี่เหลมๆใครกลัวเหลมๆยังไม่ได้ประกาศเลยฮัลโหลสืบว่าไงจะไปไหนฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
โอ้ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมสายสืบฮัลโหลพี่โมกูทีแต่เมื่อกี้คุณแผนบอกอะไรนะหัวใจเต้นเป็นเต่างอยเหรอ